ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ถ้าในภาพยนตร์ก็คงจะเป็นซูเปอร์แมน แต่ถ้าในโลกอนิเมะล่ะ จะเป็นใคร คนคนนั้นก็คือซุนโกคู โงกุน โกคู คาคารอส เอ็งชื่ออะไรกันแน่ จากเรื่อง dragonball จะมีนักรบที่แข็งแกร่งอยู่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่เรียกตัวเองว่าชาวไซย่า ความแข็งแกร่งของชาวไซย่านั้นมีมากมาย แต่ที่เป็นเคล็ดลับที่เราเห็นในเรื่องก็คือ การตะโกนออกมา ทุกๆครั้งที่ชาวไซย่าตะโกนแหกปากออกมาเสียงดัง พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และอีกหนึ่งเคล็ดลับความแข็งแกร่งของชาวไซย่านั้นนั่นก็คือ ความยาวของเส้นผม และขนที่งอกตามตัว ยิ่งผมของเขายาวขึ้นมากเท่าไหร่ เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น อย่างเช่นซุปเปอร์ไซย่าร่าง สาม ที่ผมนั้นยาวมาก และอย่างเช่นซุปเปอร์ไซย่าร่าง สี่ ที่พอมีขนงอกตามตัว ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นี่ยังไม่รวมหางของเขาและสีผมที่เปลี่ยนไปตามความแข็งแกร่งของเขา อะไรคือความลับแข็งแกร่งของชาวไซย่าทรงผม สีผม หรือการตะโกนเสียงดังๆออกมา เพื่อนๆคิดว่าอะไรครับ คอมเมนต์กันที กับความแข็งแกร่งของชาวไซย่า